อืม
โอ้
โอ้ วิ่งขึ้นเนิน โอ้โห
หอบจ้า
เยี่ยม หัวใจ ตุบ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 
ถึงกับต้องถอดแมส
ให้มันกระทุ้งขี้ตะกันในหลอดเลือด ตามมาเด้อ
เออ มิตินะ
อืม นู่น
เนี่ยที่ฝรั่งนั่งอ่ะสวยนะ
เหรอ
หรือไม่ก็นั่งตรงตรงนั้นแล้วก็แบบสาดให้เห็นสีแดง
ตรงนู้นจะเป็นจุด ถ่ายรูปของนักศึกษา เป็นแหลมยื่นไปเป็นแหลมยื่น วันนี้คนเยอะ ว้าว <laughs> พักหลังมาไม่ได้ไป เล่นเซิร์ฟเลย เดี๋ยวเราจะไปวัน
เดี๋ยว วันพฤหัสค่ะ
พฤหัสพฤหัสจะไปเล่นเซิร์ฟที่แม่ริม
ใช่แล้ว
ไม่ได้ไปนานแล้ว ไม่รู้คนเป็นไงมั่ง
แต่น่าจะแบบ
แล้วไม่รู้
ไม่ค่อยมี
เซิร์ฟได้เปล่า
เออกลัวทำไม่เออนั่นดิมันคือเราอะห่างหายมาหลายเดือนมาก
ยังเซิร์ฟเป็นไหม สองสามเดือนแล้วมั้ง แต่ได้นะไม่ยากหรอก
เออ แต่น่าจะขึ้นนะพอได้แต่ว่าจะถ่ายไปนานเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
เออ เออ พฤหัสจะไปเล่นเซิร์ฟ เราจะได้
เราไปทวนความจำกัน
คลิปมาฝากเพื่อนๆ
ใช่
ออกกำลังกายวันนี้มาเดินนะครับ
แต่ว่าไม่มีหนึ่งสมาชิกนะคะของเรา
ก็ อืม
ติดภารกิจ
ติดภารกิจฟิชโชนะครับ ที่พิจิตรนู่นนะครับ
เราก็เลยต้องมากันสองคนเอง
ว้าย
เดี๋ยวก็รอดูคลิป
ว้าว เสียงอะไรวะเนี่ยเครื่องบิน เครื่องบินบินผ่านเนี่ย
เอาไม่มีใครถามหรอกมาเลย
เฮ้ย ว้าวไม่มีคนเลย ตรงโค้งนี่มันจะมีหมาอยู่ตัวนึง แต่ผ่านไปเมื่อกี้ไม่เห็นรอบแรก